สวัสดีครับทุกคน
เฮ้ยจอมันเป็นแบบ นี่มันฟิล์มอะไรวะ
คือ แป๊บหนึ่ง
นี่คือเขาไลฟ์จริงเหรอ
ใช่
แรงมาก
เอาแบบร้อนๆดีกว่า
แรงมาก
แป๊บนะครับ คือ สวัสดีครับพี่โซ ก็ทุกคนจะไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ ครับ
Cocaine, drinking with your friends.
ทำไมมันมัวมัววะ
I cannot pretend. นี่มันมีอะไรกินบ้าง
คือ วันนี้นะครับก็ได้เลิกงามยามดีที่ ผมจะแจกตังค์กระตุ้นเศรษฐกิจ แฮชแท็ก นะครับ แต่ปัญหามันก็คือ
มันได้แค่ใน retweet มันได้แค่แบบว่า
ทำไง
retweet อะ
Cocaine, drinking with your friends.
ขอท่าด้อมหมูยอหน่อย ที่เอานิ้วกลางกับนิ้วนางมาแปะนิ้วโป้ง เป็นอะไรที่สะเทือนใจมากเลยอะ
เขาอาจจะเป็นแฟนคลับคุณหรือเปล่า
ท่านผมขออะไรจากแฟนคลับ เรื่องหนึ่งได้ไหม นั่นแหละครับ อ๋อ เรียนกันอยู่ครับ ทำงานกันอยู่เหรอ แผลที่
ที่เว็บเนี้ยมันได้ในมันได้แค่ของแบบว่า retweet
มือเป็นแผลเหรอคะ เฮ้ย อ๋อครับ ไป ล้มตีเทนนิสมาครับ
ทำยังไงอ่ะ
ก็เลยเป็นแผลนิดหน่อย
มึงเคยทำปะ
Cocaine, drinking with your friends.
พี่วอเปลี่ยนท่าด้อมด้วยค่ะ คืออย่างนี้นะครับ คือทุกคนคือเราจะยอม คนแบบนี้จริงๆเหรอ คือแค่มันมาทำตามเราแต่ว่า เราต้องเปลี่ยน
เราต้องยืนหยัดเลยอะ
เพื่อมันเหรอ เราต้องยืนหยัดดิทุกคน
เราต้องเปลี่ยนมันเดี๋ยว
เรายอมไม่ได้ คือ ยอมไม่ได้อะจริงๆ คือผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ ผมก็จะใช้ต่อไป เพราะว่า ไม่มีเหตุผลอะไรต้องเปลี่ยน
ไม่ใช่อะไรกินนะ
อืมมาแล้ว
อะไร
ใช่ครับ อย่าไปยอมครับ คือเท่ากับยอมแพ้นะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนท่า คือประเด็นคือผมมาไลฟ์เพราะว่า ผมใช้โปรแกรมสุ่มไม่เป็นอะ คือถ้าเกิดผมจิ้มนิ้วไปแล้วมัน ทุกคนบอกว่ามันไม่สากลนะครับ หรือจะให้ผมจิ้ม นิ้วไปเลย สุ่มแจก ยี่สิบสาม ล้าน บริวา ไม่ใช่นะ ยี่สิบสาม ล้านบาท ยี่สิบสาม เฮ้ย ยี่สิบสาม บาท ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม รางวัลนะครับ มันแบบว่า ทักมาขอไอ้เนี่ย ขอ ไลฟ์ด้วย คือยังไงวะ
ที่แต่ไม่แต่เสื้อเวอร์ชัน
เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าแต้มแต้มมาช่วยดิ เรียกแต้มมาช่วยดีกว่า
อันนี้คือรู้จักเหรอ
รู้รู้
อ๋อ
ได้ครับ นะครับ คือ ไม่เป็นไร
ที่บอกโพสอันนั้นแต่ถ้าสุ่มในแฮชแท็กอ่ะมันมันยาก
อ่า เฮ้ยคุณช่วยผมทีคือ ใครก็ได้ ใครที่พร้อมจะอธิบายก็ เข้า เข้ามา ได้เลยครับ ไม่ได้เลยเลย <laughs> คือมันทำยังไงคือเนี่ยเนี่ยคือ คือผมจะ ผมจะสุ่มอ่ะ
มันสุ่มจากที่พี่วอทวิตไหมล่ะอันนั้นคือได้เลย
คือยังไงอ่ะ
นี่ก็คือสุ่มจากที่พี่วอทวิตทวิตวันนั้นไปอ่ะยี่สิบสามมันอ่ะ
คนรีทวิตเหรอ
อืม
ไม่ได้มันต้องสุ่มจากแฮชแท็กดิ
แต่ แฮชแท็กใช่ไหม
คือ
ระบบ manual ปะล่ะ
คือเอาระบบแมนนวลอีกครั้งเหรอผมจะได้ไปอัดคลิป
ก็ถ้า manual ก็ไหนๆก็ไลฟ์แล้วก็ตรงนี้
อ่าเขา เขาแนะนำว่า พิมพ์ Google นะครับสุ่ม หาหาให้หน่อยดิ
นี่หาอยู่ ส่วนมากมันมีแต่แบบ มันมีแต่เว็บอันเนี้ย เว็บ Retweet Lottery อ่ะอันเนี้ยเขาเขาสุ่มจาก Twitter
อ่า ได้แล้วผมก็พิมพ์แฮชแท็กเข้าไปเลยเหรอ อ่าเหมือน
อ่ะได้แล้ว
ไหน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 แล้วโดนทำได้เหรอ
โอ้ มึงมันกระจอกจริงๆมึงพิมพ์แค่ครั้งเดียวก็ถือว่าได้เลยไหนชื่อแฮชแท็กอะไร
ไหนมาดู แฮชแฮชแท็ก
พิมพ์ในนี้ดิเอาเอาอันนี้ดีกว่า
ไหนมาดู ไหนเรา
เขาต้อง search ภาษาอังกฤษค่ะ
โอเค
พิมพ์ภาษาไงนะ
ตรงนี้
<laughs> ตรงไหน
นี่ไงเมื่อกี้เจอแล้ว
ฟิลเตอร์หมอกเหรออ๋อ คือกล้องหน้าเป็นอะไร
เอ้ยเป็นภาษาไงวะ อ๋อโถ
ใช้ iPad ไม่เป็นดอกโอ้โห
ไม่ได้ใช้แบตโปรโอ้โหแบตก็เหลือห้า
save พลังงานครับเดี๋ยวนี้ต้องใช้พลังงานอย่างประหยัด
นี่แฮชแท็ก
ไม่ใช่
Risk attack
อ่า
มันบอกจำนวนคนได้เลยปะ
ไม่ลบแล้วก็
แฮชแท็กอันนี้
อ๋อใช้เสื้อเช็ดจ้า
วอไม่เอา
ได้โอเค
ต้องมีแท็กไหม
Warwanarat
เฮ้ยผมจะผมทำได้ละเดี๋ยวผมสุ่มเลย
ชึบ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวผมไปอัดคลิปก่อนถ้างั้น
Warwanarat
วะนะรัก
ถ้างั้น
ยี่สิบเจ็ด ที เอช
ถ้างั้นเราคงต้องต้องไปแล้วแหละครับเดี๋ยว <laughs> หรือ
T H
บี ดี
หรือจะให้ผมแบบโพสต์
บี ดี
แค่
T H B D
รายชื่อผู้โชคดีแล้วก็ไม่ต้องอัดคลิป
เราเลือกจำนวนไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอซ้อมก่อนนะงั้นซ้อมซ้อม
ซ้อม
ซ้อมซ้อมสุ่มผู้โชคดีก่อนถ้าถ้าได้แล้วเดี๋ยวผมไปอัดวิดีโอ
ทำไมอ่ะ เอ้าแก๊สเตอร์คอมพิวเตอร์ทวีต
พี่กับวินเนอร์นี่ไงพี่กับวินเนอร์
อะไรเนี่ยเอ้าอันนี้มันอันนี้คือ
เนี่ยก็ได้แค่คนเดียวอันนี้ได้คนแรกมาละเราต้องเอาต้องมียี่สิบสาม
อ่ะคนแรก
มันจะไม่เร็วกว่า
คน
<laughs> มันมันแบบมันช้ามันได้ทีละคนเลยเหรอ
เอาอ่ะเอาไง
รอคิม
แล้วจำจำชื่อคนนี้ไว้เลยกูจะกูจะพลิกอีกทีหนึ่งมึงจำชื่อไว้นะถ่ายไว้ก่อนก็ได้ถ่ายไว้
ถ่ายคลิปไปละกัน
ไม่ถ่ายอันนี้แป๊บนึงเลยอันเดียวพอ
อันเลยลูก
พอแล้วก็
เสียงพ่อหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับ
อ่ะได้แล้วกดรัวๆได้กดรัวๆได้
พ่อผมอยู่ไอ้นี่วาปี
พี่ว่ามันกดรัวๆได้
แบบเลือกทีละคน
เราก็ถ่ายคลิปยี่สิบสามคน
อ๋อแล้วก็รวมกัน
ใช่แต่อันนี้คนที่สองนะ
เราเริ่มใหม่ดีกว่า
เออเริ่มใหม่ปะ
แล้วคนแรกอะ
ผมเมื่อกี้หมกค่ะ
<laughs> นี่นะครับ
เมื่อกี้คือซ้อม
หาคนนี้ดิเดี๋ยวคนนี้บอกว่า
อ๋อ เออมามามาโอเคขอโทษด้วยครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวถ่ายคลิปยี่สิบสามคนแล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปดูในนั้นดูในทวิตเตอร์
คือ คือผมซ้อม
ถือว่าคนนี้เป็นคนแรกเลยแล้วกัน
เออ
อย่าพึ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องให้พี่วอยเป็นคนจิ้มสิ
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
นะโดนนะโดนมาจิ้มไม่ได้ปะ
โอเค ไปเลยกดตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเราต้องรอกดถ่ายคลิปก่อนสิพี่วอยถ่ายคลิปก่อนเนี่ยคนแรกมาละเนี่ยคือคนแรก
อ๋อ
เฮ้ยขนม
ไปเอา
ได้แล้ว
ไปเอา
ได้แล้ว
ไปเอา
คือเราอัดต้องอัดวิดีโอใช่ไหมหรือว่าไง
ไปเอา ไปเอา
ก็ได้วิธีแล้วนะครับเฮ้ยหรือเราจะใช้แบบผมว่าโอเคผมไป
อ่ะ
ผมไปอัดคลิปแล้วนะขอบคุณทุกคนมากครับแม้ว่าจะจะไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรจากทุกคนเลย
ได้ได้กำลังใจไง
<laughs> ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
รู้ไหมหายคิดถึง
ครับไปทำงานไปไปเรียนด้วยนะครับคือนั่นแหละครับต้องไปเรียนแล้วใช่ไหมโอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย